สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ในช่องช่างลินอินตีเน้อนะครับ ก็นี้ก็มาดูระบบการแก้ไขระบบไฟฟ้ารถยนต์ขั้นพื้นฐานนะครับ ใครที่อยากสนใจ อยากมีความรู้รอบตัวของ หรือว่าอยากจะมีประสบการณ์ในของไฟฟ้ารถยนต์นะครับขั้นพื้นฐานนะครับ ก็แสวงหาในทางนี้ด้วยนะครับ พอดีว่าเราได้มีการ จัดการขายหนังสือระบบไฟฟ้ารถยนต์ขั้นพื้นฐานนะครับ ก่อนที่เราจะจัดออกนี่มันจะไม่ใช่ของง่ายนะครับ เป็นความรู้ที่เราจะ ต้องมีการเรียนสอบทดสอบซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อจะ ได้มีการ ขายซื้อขายอะไรกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ออเดอร์ใครที่อยากจะได้เป็นความรู้รอบตัวของเราเพื่อจะพัฒนาอนาคต ในช่าง สร้างชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ ด้วยลิงก์อยู่ข้างล่างครับ เพื่อจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ระบบไฟก็มีเยอะมากนะครับ ตั้งที่ ระบบแบตเตอรี่หรือว่า กองอะไรที่มันจะโชว์ออกหน้าปัดของรถยนต์ของเรานะครับ มันจะบอก หรือว่าไฟที่ กระพริบหรือว่ามันติดอยู่โค้ด รถยนต์ทุกรุ่นมันจะบอกนะครับวิธีการรีเซ็ต ยังไงทำยังไงก็มีเยอะมาก รถแต่ละรุ่นมันจะ อยู่ในหนังสือนี้ครับ ระบบไฟฟ้ารถยนต์ขั้นพื้นฐาน ถ้าใครก็อยากได้ก็ ไปดูลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อจะ ติดต่อได้นะครับ เพื่อจะต้อนรับ เข้าสู่ในสมาชิกใหม่ของเด็กช่าง ก็ ขออภัยที่จะ เรื่องการพูดเรื่องอะไรนะครับ ที่จะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ